สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งขั้นตอนการ เปลี่ยนตู้แอร์รถ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ ตู้หลังนะครับ เพราะว่าตู้แอร์มันรั่วขั้นตอนก็จะเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดตะเข็บข้างที่มองเห็นนี่ออกครับ เป็นเบาะนั่ง อันนี้เราเริ่มการถอดเลยครับ ถอดชุดตะเข็บข้างออก ชุดนี้ครับ จะมีน็อตอยู่ตรงเบาะนั่งสองตัวนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับสองตัว แกะฝาตัวนี้ครอบออกมันจะมองเห็นนะครับ พอถอดสองตัวนี้เราก็จะ ได้ยกเบาะตัวนี้ออกไปเลยครับ ได้ยกออกแบบนี้แหละครับ พอออกแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ถอดตะเข็บข้าง ทั้งหลังครับฝาฝาปิดตรงนี้จะเปิดออกนะครับ มันก็จะมีกิ๊บอยู่แถวนี้ครับเราจะดึงตัวนี้ออกมาก่อน มันถึงจะเห็นตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ที่อยู่ข้างในนี่นะครับ ก็จะมีกิ๊บ มีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตประมาณ สามสี่ ตัวนี่แหละแต่ที่เหลือเป็นกิ๊บนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จี้จุด ว่าน็อตอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับแต่ว่าเฮ็ดรวมๆให้เบิ่ง เราก็จะถอดสายไฟ ชุดพัดลมยังออกนะครับเพื่อจะเอาตู้ตรงนี้ออกมาได้ ข้างบนนี้จะมีกิ๊บที่อยู่ช่องลมนะครับที่เป็นท่อทรงลม อยู่ข้างบนนะครับ ถอดสายเข็มขัดนิรภัยออกก่อนนะครับ ไปมีหน้ามีหลัง เราก็จะถอดชุด ฝา ข้างบนตัวนี้ออกพร้อมนะครับ เพราะว่าท่อลมมันจะเด้ขึ้นมาข้างบน มันจะมี เป็นจิ๊บอยู่นะครับสองตัว ถ้าทำมันออกไปได้นะครับมันจะติดติด อาจจะมีจิ๊บตรงนี้นะครับแล้วพอแกะข้างนี้ครับแล้วก็จะดึงออกได้เลยครับ อันนี้เรามาเบิ่งข้างล่างนะครับที่จะเป็นสายแอร์ ท่อแอร์มันจะลงมาข้างล่าง อันนี้อยู่ ใต้ท้องนะครับเนี่ย เราจะถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะมีน็อตสองตัว ท่อเล็กกับท่อใหญ่นะครับสองตัว จะอยู่ข้างใต้ มุมนี้อาจจะ ขันยากแน่จังหน่อยครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ท้องรถ ต้องมานอนนอนไขน็อตออกนะครับ อาจจะเป็นน็อตเบอร์สิบ จะออกยากแน่ครับข้างล่างนี่มันก็จีตมซึ่งตมทั้งฝุ่นแล้วครับ ใต้ท้องรถ การใช้งานก็ เปื้อนแน่หน่อยครับ พอคลายรวมแล้วเราก็จะ เอามือนะครับ คลายคลายคลายออกแล้วก็ เดี๋ยวก็จะดึงออกมานะครับ แต่มันจะดึงยากแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่ารถไม่ถอดโดนรถหลายปี เราก็จะคลายน็อตออกไปเรื่อยครับ พอคลายแล้วเราก็จะดึงดึงออกแบบนี้นะครับมันสวมไปซื่อ ดึงดึงซิงแห้งนะค่อยดึงคอยนี่บ่ออก พอออกแล้วมันก็จะเหลือ จะมีน็อตอยู่ด้านในนี่ประกบอยู่สองตัวนะครับ ต้องเอา เอากันชนหลังนะครับออก ผมก็จะเปิดออกจักหน่อยนะครับ เปิดออกจักหน่อยนะครับนี่ครับจะเอาตัวนี้ออกก่อน มันจะมีฝาปิด อยู่ข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง น็อตสองตัวอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราเปิดตัวนี้ออกก่อน พอเปิดตัวนี้ออกแล้วมันค่อยจะเห็นน็อตสองตัวที่อยู่ข้างใน อันนี้ต้องเปิด เปิดกันชนหลังแก้มข้างนะครับออกจักหน่อยไม่ต้องเอาออกเปิดก็ได้ ตัวนี้จะมีฝาปิดอันนี้ผมดึงออกให้เบิ่งนะครับ แล้วเราออกเราก็สอดลงเลย ออกแบบนี้นะครับ ก็จะมีน็อต สองตัว นะครับเปิดซิปอยู่ข้างใน เพราะน็อตสองตัวนี้มันจะจับอยู่ด้านในสั่นออกไปได้นะครับขั้นบอตัวนี้ออกก่อน พอเขาออกเรียบร้อยแล้วเขาก็มาถอดข้างบนครับ เพื่อจะเอา ตู้แอร์ชุดนี้นะครับออก พอถอดเรียบร้อยแล้วเขาขยับขึ้นมาครับมันก็จะออกได้เลย เดี๋ยวต่อไปเข้ามาเบิ่งว่า ถอดตู้มาเรา ตู้จะสกปรกส่ำใดนะครับคอยล์เย็นข้างใน อันนี้ขั้นตอนการ ถอดคอยล์เย็นออกจากเปลือกตู้นะครับ อันนี้เปลือกตู้เขากำลังถอดออก พอแล้วจะมีกิ๊บสลักข้างๆครับเขาจะดึงออกมันประกอบกันไปซื่อ อันนี้สภาพครับนี่ คอยล์เย็นที่ด้านในครับทั้งสกปรกทั้งเปื้อน หลายปีครับในรถเขาต้องควรจะล้างเอามาเช็ค คันหลายปีครับเบิ่งสภาพ อันนี้น่าจะ บ่เคยล้างเทื่อนะครับเป็นตะกันเบิดแล้ว ก็เลยให้มันทะลุได้ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนการเช็ครั่วนะครับ ตอนนี้ เราอัดลมเช็ครั่วนะครับนี่ เอาแช่น้ำเห็นๆแบบนี้แหละครับ มันก็จะรั่วออกมาอันนี้รั่วสองแผลนะครับนี่ เป็นฟองฟอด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 ออกมาแบบนี้แหละ ตู้นี้จะมีสองแผล ตอนนี้ อันนี้เขาใส่กลับแล้วนะครับในขั้นตอน ขั้นตอนนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับอันนี้ เป็นขั้นตอนการเติมน้ำยาผมตัดตอนประกอบออกให้นะครับเพราะว่าซ้ำจีโดนไหล เขาเห็นแต่ตอนถอดให้เบิ่งนะครับตอนประกอบตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาสภาพแบบนี้แล้วครับ อันนี้อุณหภูมิภายในนะครับความเย็น อันนี้ตู้หลังนะครับนี่ ตอนนี้อยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ดองศานะครับ แต่ว่าเปิดเป็นโดนมันลงมาตอนนี้เหลือผมเช็คอยู่เหลือแปดองศาหมดละแต่ตอนนี้เขาตอนท้ายทำนี่มันยังพอลงมาได้ครับ ก็ถือว่าหนาวหมดแล้วครับ อุณหภูมิภายในก็ทั่วถึง นี่ครับสภาพภายนอกอันนี้รถเป็น ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ รถเจ็ดปีที่แล้วครับ เจ็ดแปดปี อันนี้ความเย็นจะออกฟ้าเป็นเหือแบบนี้เลย เอามือจับมึงอันนี้เย็นครับนี่เย็นแต่ว่าก็ย่ำคืนเนี่ยครับก็เว้นกับสู่แดดได้นะครับ อันนี้คลิปนี้ก็มีสำนีครับ